พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางเรามีเครื่องประดับมงคล อย่างเครื่องประดับที่มาในดีไซน์ของมังกรค่ะ ซึ่งจะตรงกันกับปีนี้เลยนะคะ ที่เป็นปีมังกรหรือว่าปีมะโรงนั่นเองค่ะ และตามความเชื่อโบราณค่ะ จะเชื่อกันว่ามังกรถือเป็นสัญลักษณ์หรือว่าตัวแทนของพลังอำนาจ และก็ความรุ่งโรจน์ยิ่งใหญ่ ส่วนเครื่องประดับของเราทั้งสองชิ้นนี้นะคะ ทางเราก็ออกแบบมาในดีไซน์ของมังกรค่ะ เพื่อช่วยเสริมบารมี และก็สร้างความภูมิฐานให้กับผู้ที่สวมใส่นั่นเองค่ะ และสำหรับสร้อยข้อมือเส้นนี้ค่ะ จะมาเป็นสร้อยข้อมือมังกรคาบแก้ว หรือว่ามังกรคาบเพชร โดยเราจะออกแบบแล้วก็ขึ้นเรือนต่างๆ ให้ด้วยงานฝีมือทั้งหมดเลยค่ะ โดยช่างทองโบราณ และหากสังเกตดีๆนะคะ รายละเอียดต่างๆ จะมีความสวยคม แล้วก็ชัดแบบเนียบมากจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหัวมังกร หรือว่าในส่วนของเกล็ดต่างๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ สร้อยข้อมือเส้นนี้ค่ะ ทางเรายังประดับในตาของมังกรค่ะ มาให้ด้วยพลอยทับทิมค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มอารมณ์ให้กับมังกรของเรานั่นเองนะคะ และเพชรที่เราใช้นี้ค่ะ ก็จะเป็นเพชรสวิต น้ำจะสวยขาวใส แล้วก็ไม่ติดเหลืองเลยค่ะ ส่วนตัวเรือนค่ะ เราจะออกแบบมาให้อย่างดีเลยนะคะ ถักทอสายมาให้อย่างเป็นระเบียบแล้วก็เรียบร้อย ตัวเรือนค่ะทำมาจากงานทองเหลืองชุบทองแท้ และสีจะมาเป็นสีเหลืองทองอร่ามสวยงามมากจริงๆค่ะ เข้าชุดกันมาให้พร้อมกับแหวนมังกรค่ะ โดยแหวนวงนี้จะมีความพิเศษตรงตัวเรือนเลยนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันค่ะ โดยตัวเรือนเราจะออกแบบมาเป็นมังกรให้แบบครบทั้งตัวเลยค่ะ รายละเอียดต่างๆจะสวยเหมือนจริงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกล็ดมังกร หรือว่าในส่วนของหางค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในส่วนของหัวค่ะ ในตาเรายังประดับแต่งด้วยพลอยทับทิม สีจะมีความเป็นสีแดงสด โดยเราจะใช้พลอยคัดจากเหมืองบ่อพลอยในจังหวัดจันทบุรี โดยหากนำไปใส่ค่ะ ก็จะช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูดีมากยิ่งขึ้น หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกับแอดมินของทางเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แอดมินของเราพร้อมให้คำแนะนำ และสินค้าของเรายังจัดส่งให้ฟรีทุกชิ้น พร้อมกับใบรับประกันให้อุ่นใจอีกด้วยค่ะ และยังแถมกล่องผ้ากำมะหยี่สีแดงสดให้อีกด้วยนะคะ ส่วนช่องทางการชำระเงิน สามารถชำระเงินปลายทางได้เลยค่ะ โดยไม่บวกเพิ่มให้อีกด้วยนะคะ และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอรีวิวเครื่องประดับไทยร่วมสมัยดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันนะคะ หรือว่าใครอยากได้บริการอื่นๆเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย